สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดาราดาวดังอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ Nancy Jewel เธอเป็นนักร้องนักแสดงและนักเต้นชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามของสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง momoland ซึ่งก่อตั้งผ่านรายการเรียลิตี้โชว์ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า Nancy Jewel เธอเป็นสาวที่สวยมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว สวยสไตล์ลูกคุณหนู มีปากนิดจมูกหน่อย บอกได้เลยว่าเธอคนนี้อาจจะเป็นแม่ของลูกที่ใครหลายๆคนตามหาเลยก็ว่าได้ เพราะเธอทั้งสวยและทั้งมีความสามารถ Nancy Jewel เติบโตขึ้นมาในเมืองโอไฮโอสหรัฐอเมริกา และเริ่มแสดงและร้องเพลงตั้งแต่อายุยังน้อยมาก เธอได้แสดงในรายการต่างๆ เช่น Uncontestable และแสดง Marquee Light นอกจากนี้เธอยังได้รวบรวมฐานแฟนๆ ในโซเชียลมีเดียสำหรับตัวเธอเอง มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคนบน เฟซบุ๊ก และผู้ติดตามมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนบนอินสตาแกรม ข้อมูลส่วนตัวของเธอ ชื่อจริง Nancy Jewel Mcdonie ชื่อเกาหลี ลีซึงรี เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน หนึ่งเก้าเก้าสี่ บ้านเกิดของเธอ เทกู ประเทศเกาหลีใต้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด กรุ๊ปโอ คุณสมบัติที่โดดเด่น รอยยิ้มที่ทรงเสน่ห์ กับดวงตาที่ลึกล้ำ และริมฝีปากพุตตี้ สีผม สีน้ำตาลเข้ม เธอมักจะย้อมผมด้วยสีเฉดอ่อน สีตา สีน้ำตาล สิ่งที่เธอชอบ อาหารที่มีชีส และมิ้นท์รสช็อกโกแลต สีที่เธอชอบคือสีฟ้า การศึกษา Nancy Jewel เรียนที่ เอลินมันติอาร์ตสกูล ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และจบการศึกษาจากที่นั่นในปี สองพันสิบแปด อาชีพของเธอ นักร้อง นักแสดง นักเต้น ครอบครัวของเธอ พ่อเธอชื่อ ริชาร์ด จูเอล แมดโดนี แม่ของเธอชื่อ ลิเมียงจู พี่สาวของเธอชื่อ แบนด้า คุณพ่อเป็นคนอเมริกัน คุณแม่เป็นคนเกาหลีใต้ ตอนเด็กๆเธอเคยเป็นนักแสดงและนางแบบ เธอแสดง เอ็ม วี Stand By Me ของวง Snuper และ เอ็ม วี Dangerous ของ เอ็ม ซี Green เธอปรากฏตัวในรายการ ทูนิเวิร์สนางงามสคูลซีซั่นสอง และเธอยังเป็น เอ็ม ซี รายการ Pop in Seoul ของช่องอารีรังในปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วย สถานะของเธอ Nancy Jewel ยังไม่ได้เดทกับใคร และเธอชอบที่จะใช้ชีวิตแบบส่วนตัวอยู่ห่างไกลจากสายตาของสาธารณชน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะตรวจสอบทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตรักและประวัติความสัมพันธ์ของเธอ และอย่างไรก็ตาม เธอได้อธิบายถึงอุดมคติของเธอในฐานะคนที่สง่างามและมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายมากกว่า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดาราดาวดังในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับดาราดาวดังในเรื่องอะไรอีก โปรดติดตามชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ